สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับ วันนี้วิเคราะห์กันประจำวันที่ 30 พฤษภาแป๊บๆก็สิ้นเดือนแล้วเนาะเดี๋ยว เรามาดูกันเลยใน Time Frame Day นะครับ อย่างที่เราคุยไว้เมื่อวานนะครับ จริงๆคุยมา 2-3 วันละ ว่าใน Daily เนี่ยเขาเป็น pattern นี้เนาะมีโอกาสเป็น pattern นี้ แต่ว่าเรากำลังโฟกัส on วงกลมนะครับ ว่าเขาจะกลับตัวไหมโดยการตีกรอบไว้นะครับ เนาะกรอบตรงนี้ปรากฏว่า หลายวันแล้วไม่ยอมเบรกนะ ในวันก่อนที่ปิดแดงอ่ะก็ไม่ยอม close ต่ำกว่ากรอบนะครับ เมื่อวานนี้ก็หลุดลงไปก็กลับมาปิดเขียวอยู่ในกรอบอีก แปลว่ายังไง แปลว่าเขายังไม่ยอมหลุดออกจากกรอบ sideway นี้นะครับ เราคุยกันไว้ว่าถ้าเขาหลุดจากกรอบนี้เนี่ย เราจะตีความว่าเขาจะเลือกทางจากการที่ พักฐานแถวนี้เนาะคือลังเล ในมุมมองคนที่มองขึ้นเนี่ยเขาก็มองว่าเนี่ยมันมีโอกาสทะลุแนวต้านที่มันเป็น trend line อยู่ แล้วก็ขึ้นไปเลย คนที่มอง sell ก็บอกว่าอ้าวตรงนี้แหละมันคือจุดกลับตัวเพื่อจะเป็น pattern สีส้มนะครับ ดังนั้น เราก็รอ confirm เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ราคานัยยะของใน time frame day เนี่ยอยู่ที่นี่นะครับ swing low ชุดนี้คือ 3,280 ประมาณ 3,285 เนาะ ตัวเลขประมาณการเนาะก็คือกรอบนี้ low ของแท่งเขียวนะครับสำหรับผมใช้อันนี้นะ ส่วนท่านอื่นจะใช้แนวไหนก็ลองดูใน time frame อื่นก็ได้ ทีนี้ทำยังไงต่อเราก็ต้องมองแล้วว่าภาพ day คือ sideway นะครับ มีโอกาสขึ้นได้ก็ขึ้นได้ด้วยลงก็ได้ ดังนั้นเนี่ยแค่รอ confirm การ breakout ส่วน time frame เล็ก ก็ต้องไปตีความกันต่อไปดูก่อน ใน time frame เล็ก เราบอกว่า ราคาเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตปิด indicator ออกก่อนเนาะ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมอ่ะ บอกว่าโครงสร้างราคาเป็นขาขึ้นใช่ไหมมีการ change of character ลงขึ้นไปแล้วก็ลงอีกรอบหนึ่งแปลว่าอะไร แสดงอาการลังเลสุดๆเลยนะ สุดๆเลย ดังนั้นเนี่ยกรอบนี้เนี่ยเราสามารถใช้มันวิเคราะห์ยังไงได้บ้างเราบอกว่าเขาลังเลก็ไปดูพอลังเลเนี่ยก็ไปดู internal structure นะครับ internal structure เนี่ยมันเอียงไปในทางขาลงเนาะ คือ high นี้นะ คือ high นี้ low บางคนอาจจะตีข้างในด้วยเนาะตีแค่นี้ก่อนแล้วกัน ที่เป็น swing high เพื่อตัดสินนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ขึ้นไปไม่ ขึ้นไปเหมือนจะทะลุเนาะแต่จริงๆ คือ ไม่ทะลุนะครับ ยืนไม่ได้เนาะใน time frame ชั่วโมงเนี่ยกลายเป็นว่าขึ้นไปเป็นการกิน liquidity แล้วย่อ ดังนั้นเนี่ยกรอบถ้า พิจารณากรอบใหญ่เนี่ยคือกรอบนี้เนาะ3,366 ใช่ไหมกับ 3,245 นี่คือกรอบ sideway วงกว้างเนาะถ้าดูข้างในละโครงสร้างภายในกลายเป็นว่ากรอบแล้วหดมาเหลือ ชุดนี้นะครับ กรอบเหลือชุดนี้ แล้วยังไงต่ออีกบอกว่าณปัจจุบันก็ชวนลังเลเนาะเพราะว่าคนที่มองขึ้น ก็จะเห็น pattern หนึ่งก็คือ pattern ไหน pattern นี้เนาะเดี๋ยวขีดให้ดู นี่ไง ราคาลงมา ขึ้นไปเสร็จ ดูด ย่อลงมา ปึ๊บ ตรงนี้เป็นตำแหน่งอะไรเอ่ย นี่เขาก็จะเห็นภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเขียน อันนี้ออกไปก่อน อันนี้ก็คือเป็น invert head and shoulder ถูกไหม แต่ว่าจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ buy กันตรงนี้นะ invert head and shoulder จะรอการ confirm break ในชุดนี้เอาขึ้นไปนะครับ ถึงจะ buy ต่อ โดยคาดหวัง ตรงนี้ 100%เนาะคาดหวัง 100%นี่คืออันนี้ ย่อมาเท่าไหร่ขึ้นเท่านั้นเนาะ ซึ่งอยู่ที่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน ตรงนี้ก็วัด swing low swing high แล้ว swing low เนาะอ่ะเขาคาดหวังเท่าไหร่ 3,370 เนาะ อ่ะนี่คือไอเดียของคนมอง buy นะเขารอ pattern นี้เกิดจะเข้าที่ไหน ก็ โดยปกตินะก็ต้องรอเบรกสีเทานะครับ ก็คือต้องขึ้นไปยืน 3,320 26 30อ่ะ 3,330 ขึ้นไปก็จะมีโอกาสขึ้นไป test 3,370 นะครับ นี่คือคนมองขึ้นเนาะ แต่ส่วนคนที่มองว่าขาลงมันยังไม่จบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการขึ้นไป test เมื่อวานมันทำให้เกิดอาการ บอกว่า internal structure ยังไม่เสียทรงนะครับ ไม่เสียทรงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดนี้มันคือการกิน liquidity นะ หมายความว่าถ้าคนมองลงเนี่ยเขาก็จะมองไอเดียประมาณว่า เนี่ยลงมาแล้ว ขึ้นไป test ไม่ผ่าน เป็นการกิน liquidity เสร็จแล้วย่อลงมาเนี่ย มันควรจะต้องมีโอกาสลงไป test low หรือ lower low มีโอกาส test low หรือทำ lower low เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดตัดสินใจนะครับ วันนี้เลยเกิดอาการ ลังเลอยู่ในโซนเนี้ยซึ่งถ้าพูดถึงมันก็คือประมาณครึ่งหนึ่งเนาะครึ่งหนึ่งของสวิงชุดที่ขึ้นมา เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมประมาณครึ่งหนึ่ง จุดนี้คือจุดลังเลสุดๆเลย เพราะฉะนั้นไอเดียวันนี้ที่ผมมองก็คือ เราอาจจะ มันเบรกมาซะก่อนจะไลฟ์เสร็จ คือเรามองว่ามันเกิดการพักตัวในฐานตรงนี้ เราก็เลยมองว่ารอเล่นคอนเซปต์ breakout น่าจะดีนะครับ ตรงนี้เนาะ breakout น่าจะดี ถามว่ามันทันไหมยังทันเนาะ ดูเหมือนเขาจะพยายามลงใช่ไหม ก็ไปดูคอนเซปต์ breakout เวลาเราหานะครับ สิ่งที่เราควรพิจารณาเอาจริงๆ คือ แนวต้านต่างๆ ว่าเบรกปุ๊บไปสุดที่ไหน คือด้านซ้ายโล่งหรือเปล่า มีเป้าใกล้ๆตรงไหนบ้าง เพื่อป้องกันการ false break นะครับ ถ้ามันอยู่ใกล้มาก เช่นจุดที่ break out ไปเนี่ย มันถึงเป้าเร็ว มีโอกาสที่มันจะเป็นการ false break แล้วกลับด้าน อารมณ์ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นจุดไหนที่เป็นจุดที่เราสนใจบ้าง นี่จุดนี้นะครับ ตรงนี้คือประมาณ นี่แหละโหลงมา test แล้ว เป็น demand ของ H1 นะครับ ทิ้งไว้อยู่ นี่เนาะมันลงมานะ มีโอกาสนะครับ ก็คือมีอยู่ 2 แบบ กรณี breakout ตรงเนี้ยก็คือลงมาแตะแล้วกลับเลย ถือว่าเป็นการ false break แล้วก็กิน liquidity ได้ครบถ้วนพร้อมขึ้นนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเดียวันนี้ก็คือ จริงๆมันผมไลฟ์ช้าไปหน่อย ตอนแรกมองว่า break out เพื่อจะ เล่นเล่นฝั่ง break out เนาะรอจบแท่งแล้วกันนะครับ แท่งชั่วโมง จบยังไงเล่นอย่างนั้นเนาะกรณีที่ 1 คือ break out แล้วปิดแดง ปิดแดงเนาะไม่ได้กลับไปยืนในกรอบนะ อย่างนี้ก็จะรอการ rebound ขึ้นไป ซึ่งตอนนี้มันขึ้นไปแล้วนะไม่รู้มัน false หรือเปล่า แล้วก็คาดหวัง low test อันนี้ตาม concept ที่บอกว่า คนมองลงเขามองยังไง กับคนมอง ขึ้น ก็จะกลายเป็นว่า เออ อันเนี้ยถ้ามันเป็นการ false break false break เนาะ ถ้ามันเป็นการ false break ตีตรงนี้แล้วกัน ถ้ามันเป็นการ false break ก็คือแปลว่าลงมากิน liquidity และกลับตัวขึ้นเนาะ อันนี้คือกลายเป็นการกิน liquidity และกลับตัว อันนี้จะเป็น liquidity นะครับ เป็นแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นรอจบแท่งหรืออย่างน้อย 15 นาทีช่วย confirm ก็ยังดีนะครับ ถ้าทางให้ดีให้มั่นใจหน่อยก็ชั่วโมงนี่แหละ ถ้าจบชั่วโมงเป็นทรงประมาณนี้ เขียวขึ้นไปก็มีแปลว่าเขาลงมากิน liquidity แล้วนะ พร้อมจะกลับตัวเป็นฝั่งขึ้น อันนี้เนาะ อันนี้เป็นแบบนี้นะครับ จริงๆ เมื่อวานเราก็มองแนวนี้ไว้นะ 3280 ผมก็มา ไลฟ์ ไม่ถูกเวลาเนาะ เมื่อวานนี้คือมองไว้เนี่ย3285 เห็นปะเป็นแนวที่เราสนใจ 29 เนาะ อ่ะ3281เนี่ยตรงนี้เนาะคือแนวที่เราสนใจวันนี้ก็คือลงมา test แล้วนะครับ ถ้าจบทรงนี้นะมีโอกาสขึ้นเนาะทีนี้เอาราคาไหนเป็นตัวนัยยะในการบอกก็คือนี่เนาะ break high ชุดนี้นะครับ ขึ้นไปก็จะเป็นการ confirm กิน liquidity และขึ้นนะครับ ก็จะเรียกโซนนี้ว่าaccumulate แล้วก็มี manipulate ต่อเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เหลือเนี่ยหลังจาก manipulate แปลว่าเลือกทางเนาะก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสจะกลับเป็นฝั่งขึ้นเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้ผมว่ามันจะวิเคราะห์ไม่ทัน คลิปมันออกไม่ทันให้คนดูแล้วเนาะไม่เป็นไร ทำแล้วก็ปล่อยไป มีแนวนี้เป็นแนวนัยยะนะครับ 3305 ยืนได้ปุ๊บขึ้นต่อ test ที่ไหน เรามองแล้วเนาะว่า ถ้าเบรกชุดนี้ที่เป็นแนวต้าน 3326 มีโอกาส test 337 เท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่วัด 100%ขึ้นไป อ่ะเนี่ยก็คือ high เดิมอะเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นโซนแนวมีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นโซนนัยยะเนาะ โซนนัยยะเป็นสีดำแล้วกันแล้วก็ ฝั่งนี้คือแนวต้าน แนวต้าน อ่ะ ผมว่าโซนประมาณนี้สีดำคือตัว confirm อ่ะจริงๆควรจะต้องมี confirm 2อันเนาะก็คือกรอบบนกรอบล่างแต่ว่า แนวรับมันใกล้ไปนิดนึง อ่ะตอนนี้แปลว่าเราเอาสีดำเป็นแนว confirm นะครับว่าปิด close ชั่วโมงเหนือด้านบนเล่นขึ้น ปิดต่ำด้านล่างปิดแดงต่ำด้านล่างเล่นลงนะครับ ก็จะมองประมาณนี้นะครับคือเป็นการ breakout ที่นี้ ต้องไปรอเฝ้ากราฟจริงนะครับว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเบรกทางไหนเพื่อจะใช้ในการ เป็นไอเดียในการเทรดทีนี้สัญญาณอื่นที่อยู่ใน indicator เราบอกว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ วันนี้เนี่ย accumulate volume delta เนี่ย มันเป็นบวกนะครับทั้งที่ราคาลงมาตั้งแต่เช้าแปลว่าตรงนี้มีคน aggressive sell อยู่ค่อนข้างเยอะ ตรงนี้นะเอ้ยไม่ใช่ aggressive buy อยู่ค่อนข้างเยอะราคามันถึงขึ้นไปเป็นบวกแต่ราคาไม่ขึ้นนะครับแปลว่าติด มีคนดัก sell อยู่เยอะ แต่ว่าคนที่เล่นฝั่ง buy เนี่ย เยอะเขาเรียกว่า aggressive buy เนี่ยเยอะกว่าแต่ว่ามี order sell ที่รอ sell เนี่ยเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า มันเกิดการย้อนแย้งละทีนี้มันต้องเอาชนะสักทางหนึ่งเพราะฉะนั้นไอสิ่งที่รอดูเนี่ย concept มันเหมาะกับการ break out มากเพราะว่าอะไรเพราะว่า break out เป็นการ confirm ว่าอยากจะวิ่งทางไหนจริงๆ เนาะ อันนี้นะครับ ให้เห็นเนาะมันคือ divergence นะ divergence แบบหนึ่งราคาลงปิดต่ำลงเรื่อยๆของวันนี้ทั้งวันเนี่ยต่ำ VWAP แล้วก็ไล่ราคาลงมาเรื่อยๆแต่ volume delta เนี่ยเป็นบวกนะครับ accumulate แล้วเป็นบวกบวกบวกเพิ่งจะมาลบเอาตอนนี้นะ เอาชั่วโมงนี้เลยเนาะเพิ่งจะมาติดลบเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยก่อนหน้านี้มันคือ เรียกว่าอะไรดีมันเกิด divergence กันระหว่างราคากับ volume เนาะไม่ได้สอดคล้องกันตอนนี้ผมว่ารอ break out นะครับ ตอนนี้ยังทันเนาะก็เดี๋ยวอัดคลิปลงแล้วทุกคนก็รอดูปิดชั่วโมงแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราหยุดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ